မရှာဆပိနေညင်မို့ပင်လုံးမြောက်ကထုတ်ဝေထားတဲ့ရှမ်းမြေမှာဝဟားစကလုံးတစ်ချို့ကိုစစ်လက်ပီးမြွေဝဲပေးမှဖြစ်ပါရှင့်လေ့လာကြအောင်နော်အခမထေကြီးဆိုလို့ရှိရင်တော့ထင်းကြောက်လဲပြလို့ရတယ်ကြောက်ထင်းလုံးလဲပြလို့ရတယ်နော်ထင်းကြောက်ကြောက်ထင်းလုံးတကူဖုံးတကူကကြတော့ဦးမွန်းလို့ပြောမယ်ဦးမွန်း ไลน์กาสโลเนเนหลดสายลดสายไซก์กาา็สโลเนเนรเลียงกรอบเหลียงกอบรอบู้ขาไหมสตูดิโอกาจา็จะร้าของมอนของมอนเฟลนตะปูใหญ่เตฟรลินจะร้าพิมพ์พิมพ์วิดีโอแกมมารกาจาะร้ากกวางไถเงากวางไถเงาสามพียโปกกุสโลว์เนพูยางพูยาง กัดดานะ่างเนาะส่วนกัดดา่างมีพิพตะคุคๆกัดปีดา่างมีพิษโลูชันหนอบและคอลวยาเรเจนและคอลวยาเรนนอบเจนสกัดแต่โลูชันเนาะหนอบถึงหนอบถึงแล้วก็าก,ากาาิดวัฏจัรลุมฝาลุมฝากะบ้าสัจดวัลลาโลชูชัโลกโลค้อมโลกอสวัสดตตีกูจาระนำกัดตังแขนแลูกพ่อม นำกระดังเขียน,นชันออย่ังกูเจอละล้มล้างและเปลือยย่างหมู่และเปลือยย่างไรล้มล้างหมู่เกซดาก็าจอะแขคอมเนาะเขลอมาไหมอ่ะค่ะฉันเลาตับยเปลี่ยเปไปไหมเนาะเทนเจ้าเจ้าเทนลงเทนเจ้าเจ้าเทนลงอูมุนอูมุนลดสายลดสายแรงกบ หลียงกอบของมอนของมอนพิมพ์พิมพม์กวาองถ่ายเงากวาองถ่ายเงาภูหยางพูหยางหนบเจนหนบเจนหนบถึงหนบถึงลุมฝะลุมฝะโลกโลกนำกัดตังแขนนำกัดตังแขนลุมล่างหมู่ลุมล่างหมู่แขแข အခတ်ဒီนิစာရထလာပါမယ်နော်နောက်စစ်စစ်မှပြန်ส่งကြပါမယ်ရှင်မစုံค่า